สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งชื่อ Shield of Straw หรือในชื่อญี่ปุ่นคือวาระโนตาเตะครับ เป็นหนังปี 2013 ของผู้กำกับทากาชิมิอิเกะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีประเด็นทางศีลธรรมที่แบบชวนให้ขบคิดเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ เป็นหนังที่ดูแล้วมันกระตุกความคิดเหมือนกันนะ
ๆ ครับ เรื่องย่อสั้นๆก็คือ มีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง หลานสาวถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมมาก เขาก็แค้นสุดๆ เลยประกาศตั้งค่าหัวฆาตกรคนนั้นแบบ เป็นเงินก้อนโตมหาศาลเลย
พันล้านเยนเลยนะคะ
ใช่ครับพันล้านเยน ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศเลย ทั้งคนธรรมดา หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บางคน ก็อยากได้เงินรางวัลนี้แหละ ก็เลยแทบจะพลิกแผ่นดินตามล่าตัวฆาตกร
อืม
แล้วก็มีตำรวจกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่ง ได้รับภารกิจที่แบบเสี่ยงตายสุดๆ คือต้องคุ้มกันไอ้เจ้าฆาตกรเนี่ย เพื่อส่งตัวให้ศาลตัดสินตามกระบวนการยุติธรรมให้ได้
ค่ะ
เพราะเรื่องแบบนี้แหละครับ มันเลยโยนคำถามใส่หน้าเราเต็มๆเลยว่าแบบ เอ๊ะทำไมระบบยุติธรรม ต้องมาปกป้องคนผิดที่คนทั้งประเทศเกลียดขนาดนี้ด้วย
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทั้งหมดในเรื่องเลยก็คือ เงินรางวัลพันล้านเยนนั่นแหละ ที่มหาเศรษฐีนินากาวะ ประกาศให้กับใครก็ได้ ที่ฆ่าคิโยมารุได้สำเร็จ ซึ่งตัวคิโยมารุเนี่ยคือฆาตกรที่เท็ตซึยะ ฟูจิวาระแสดงได้แบบน่าหมั่นไส้มากจริง ๆ นะคะ
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ
พอมีเงินรางวัลเข้ามาปุ๊บสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดเลย ตำรวจที่ต้องคุ้มกันเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องระวังคนนอกที่อยากได้เงิน หรือคนที่แค้นส่วนตัวนะ แต่ยังต้องระแวงกันเองในทีม หรือแม้กระทั่งคนที่ควรจะช่วยเหลืออย่างหมอพยาบาลก็ไว้ใจไม่ได้
อือหือจริงด้วยครับ
หนังมันสะท้อนความรู้สึกของสังคมเวลาเกิดเหตุร้ายๆ ได้ดีเหมือนกันนะคะไอ้ความโกรธแค้นกันตั้งคำถามว่าทำไมต้องปกป้องผู้ต้องหา มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในสังคมเราเลย
พันล้านเยนนี่มันเยอะมากจริงๆอะนะครับ มันเปลี่ยนคนได้เลย แรงจูงใจมันสูงมาก แล้วมันก็พาเราไปสู่คำถามที่แบบหนักใจจริง ๆ ว่า เออ มันคุ้มไหม ที่เราจะต้องเอาชีวิตคนดีๆ เจ้าหน้าที่ที่ทำตามหน้าที่ ไปเสี่ยงเพื่อปกป้องชีวิตคนคนเดียวที่ทำผิดเลวร้ายขนาดนั้น
อืม
หรือบางทีมันอาจจะไปไกลกว่านั้นอีก คือบางคนอาจจะยอมทำเรื่องผิดศีลธรรม ยอมทำร้ายคนอื่นเพื่อเงินก้อนนี้
ใช่ค่ะ มันเหมือนบีบให้เราต้องเลือกระหว่างหลักการกับความรู้สึกส่วนตัวที่มันรุนแรงมาก
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง
ๆ แล้วก็มีประเด็นเรื่องตัวละครด้วยนะคะ ที่มีคนวิเคราะห์ว่าหนังอาจจะจงใจสร้างให้ตัวละครคิโยมารุเนี่ยเป็นตัวแทนความชั่วร้ายแบบสุดขั้วไปเลย คือดำสนิทไม่มีด้านดีให้เห็นเลย
ๆ อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเท็ตซึยะ ฟูจิวาระก็แสดงออกมาได้แบบน่าตบมากจริง ๆ
หัวเราะตาม เข้าใจเลยครับ
ในขณะที่คนอื่น ๆ ที่ไล่ล่าเขาเนี่ยกลับพอจะมีเหตุผล หรือแรงจูงใจส่วนตัวที่ทำให้คนดูอาจจะพอจะเข้าใจได้บ้าง การสร้างขั้วตรงกันข้ามที่มันชัดเจนขนาดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ
โอ้โหประเด็นนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ การที่ทำให้ตัวร้ายมันเลวสุดๆ ไปเลยแบบนั้น มันอาจจะช่วยเน้นประเด็นหลักเรื่องการปะทะกันระหว่างหลักการกับอารมณ์ให้ชัดขึ้นก็จริง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะสำรวจความซับซ้อนของมนุษย์หรือเปล่าครับ แบบคนที่อาจจะทำผิดพลาดไปเพราะสถานการณ์มันพาไปอะไรแบบนี้
ก็เป็นไปได้ค่ะ การที่อาจจะขาดตัวละครสีเทา หรือตัวละครที่แบบมีความลังเลทางศีลธรรมมากกว่านี้ อาจจะทำให้การสำรวจประเด็นมันดูง่ายขึ้นก็จริง แต่ก็อาจจะลดทอนความสมจริงของสภาวะที่มันซับซ้อน กลืนไม่เข้าคายไม่ออกลงไปบ้าง
ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้หนังอาจจะมีจุดที่แบบดูไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่สิ่งที่หนังทำได้ดีมากๆเลยก็คือ การกระตุ้นให้เรากลับมามองระบบยุติธรรมที่เราใช้อยู่กันนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ มันทำให้เราอดคิดไม่ได้จริง ๆ ว่า เออ ระบบที่เรามีอยู่เนี่ย ถึงแม้บางครั้งมันจะดูเหมือนปกป้องคนผิด หรือกระบวนการมันอาจจะช้าไม่ทันใจเรา
อืม
แต่การที่ระบบนี้มันยังคงอยู่ และการที่เรายังต้องยึดมั่นในกระบวนการของมันเนี่ย มันสำคัญแค่ไหนกันแน่ คือเราอาจจะรู้สึกขัดใจนะ แต่ถ้าไม่มีระบบนี้ล่ะ ถ้าทุกคนตัดสินกันเอง มันจะเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งแก่นสำคัญที่ดูเหมือนว่าหนังพยายามจะสื่อก็คือเรื่องนี้แหละค่ะ คือความจำเป็นที่เราต้องยึดมั่นในหลักการและกระบวนการยุติธรรม ถึงแม้มันจะฝืนความรู้สึกเราบ้าง หรือมันอาจจะมีข้อบกพร่องมีช่องโหว่ แต่มันคือสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้สังคมมันวุ่นวายไปกว่านี้
ครับ
ถ้าทุกคนตัดสินกันเอง ใช้ศาลเตี้ย หรือแก้แค้นกันไปมาตามใจชอบ มันก็คงไม่ต่างจากสภาวะไร้ขื่อแปหรืออนาธิปไตยเลยนะคะ มันจะโกลาหลมาก
นึกภาพตามแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อระบบยุติธรรมเนี่ยมีหน้าที่ต้องคุ้มครองทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าคนนั้นจะทำผิดร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม แล้วจริง ๆ ขอบเขตของคำว่าความยุติธรรมที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ และใคร ใครคือคนที่มีอำนาจในการกำหนดหรือตีความขอบเขตนั้น
เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้อย่างดีเลยค่ะ